นี่แม่นบ่ <laughs> แปลงร่างทันทีเนาะ
แปลงร่าง <laughs> บ่แม่นคนดีเลยเป็นนางมารไล่จับดาบไล่เปิดบูขนาด ผู้ชายผู้นั้นได้หนี บานขึ้นที่สองก็มาศูนย์อีกศูนย์ให้เจ้าของที่ว่าเพิ่นย้ายอัน มองดูหลายอะนะ ศูนย์แห้งแม่นผู้ใดเป็นเจ้าของที่มาศูนย์คักแท้พ่อใหญ่อันนี้สนอกแต่ว่าฮู้ว่าเจ้าของที่เป็นผู้ชาย มาศูนย์คักศูนย์แน่แท้ผู้ไหนเฮาขึ้นภูขึ้นเขาไปเอาผู้นั้นมันก็ลำบากตัวสนอกผู้อื่นเขาสิขึ้นได้ติสนอกมันสิบ่ขึ้นได้แต่เฮานี่ติว่าซั่นมันสูงหลายว่าซั่นในความฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่าก่อนจะฝันเขาเลขมาเสี่ยงหาศูนย์นี่ล่ะดึงลอตเตอรี่มาสองใบสิบสองล้าน ค่ะชุดสิบสองล้านมามันจะเป็นสองเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สองเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะคะตูดตูด แต่ว่ากับว่าแน่ได้เบิกทรัพย์นั่น สิบแปดล้านน่ะเกือบถือพิษเลขนะตัวเดียวสิได้รางวัลที่หนึ่ง เคยอยู่ ก็เลยชอบดึงลอตเตอรี่นะคะอันนี้ก็ บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะค่ะเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ชอบจังตาม
ลอตเตอรี่นี่เบิกทรัพย์เคยถูกมาแล้วนะคะ สูงสุดกี่ใบนะไอ้พร้อมกัน
สิบห้าไอ้รางวัลที่ห้า ถูกใบหนึ่งแล้วก็เลขท้ายสามตัวน่ะสิบห้าใบ
กี่ใบ โอ้รางวัลที่ห้าหนึ่งใบ
อืม ที่ถูกนั้นว่าแม่นแนวอื่นเด้เขาเป็นหนี้ตอนนั้นขายแบบอาหารเสริมเนาะแล้วเขาเป็นหนี้อยู่สองพัน
ค่ะ
เป็นหนี้อยู่สองพันบาทเขาก็ขายลอตเตอรี่พอดี เขาก็เลยบ่ให้เงินเขาเลยเอาลอตเตอรี่นะสิบห้าใบมาให้
อืม
เขาก็เลยยกขึ้นจังสี่เงินสองพันเหลือแต่กระดาษเขาก็เลยว่านะก็เลยว่าสาธุกระดาษแผ่นนี้ ขอให้แปรรูปออกมาเป็นเงินเด้อปู่ย่าเอ้ยสันลูกหลานสิบ่มีเงินซื้อกับข้าวเด้เลยว่ามันเป็นเพียงกระดาษมันคันบ่ไปขึ้นเงินไปเบิกเป็นทรัพย์นี่ จังได๋ก็กินแทนข้าวบ่ได้เลยว่า เว้ามื้อนั่นนะ
อืม
ปรากฏว่าเลขออกท้ายสามตัวตรงๆถูกสิบห้าใบได้หกหมื่นกว่าบาท
อื
ค่ะ
ม
ชุดนั้นนะ
ถือว่าเป็นโชคดีเนาะค่ะ
อืมก็สาธุลูกหลานขอเบิกเป็นเงินเด้อให้ได้เป็นเงินไหลออกมารั่วรั่วรั่วเด้อนี่เด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่ปู่ย่า ขอเบิกทรัพย์เด้อกระดาษแผ่นนี้ให้มันได้เป็นเงินออกมา นะค่ะถ่ายคลิปแล้วบ่
ครับผม
เบิดแนวเว้าแล้วพี่น้องอะ
อ่าถ่ายคลิปแล้ว
หาศูนย์ศูนย์หาวิ่งศูนย์เท่านั้นตัว
อืม
งวดนี้
อืม
ศูนย์สองมือแล้วก็คิดว่าจะมีศูนย์แต่เบิกทรัพย์บ่มั่นใจว่ามันสิศูนย์หยังเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ศูนย์ไว้ก่อนค่ะงวดนี้ ก็ไม่แน่นะ
ศูนย์ไว้ก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของเบิกทรัพย์ กับบ่แน่ก็อาจจะมาคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่มาลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวสิบห้าใบได้มาแล้วเนาะค่ะ รางวัลที่ห้าเบิกทรัพย์ก็จับมาแล้วค่ะ งวดนี้อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้
โอ้สาธุค่ะรางวัลที่หนึ่งนี่สิจัดบวงสรวงบักใหญ่เลยสิ ซื้อที่แล้วก็สิขึ้นองค์ปู่องค์ย่าสิจัดบวงสรวงสิเอิ้นสายบุญทั่วประเทศไทย
ค่ะ
เอิ้นมาเบิดแม่ร่างพ่อร่าง มาเปิดโชคเปิดลาภมา คือเปิดโอกาสให้เขาส่งเต็มที่แล้วไปไปสิเปิดโชคตัวใดก็เอาเลยจังซี่นะ
รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่ค่ะ
เอฟซีบอกไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ บ่เห็น
เอาก็ชัดๆ
อีกที
เอาอีก
หน่อยครับ
นะครับผม
อีกที่อีกที่
มันมันย้อนแสง เอฟ ซี ว่าย้อนแสง เอาพูดเสียงดังๆก็ได้ครับเบิกทรัพย์
ครับผม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าวิ่งศูนย์ค่ะ
อ่า
งวดนี้นะครับผม
หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งศูนย์ไว้ก่อนนะคะ
ต่องวด
ศูนย์สองมือแล้วพี่น้องศูนย์แล้วศูนย์อีก
อืม
ฝันว่าได้ศูนย์
ค่ะฝันว่าได้ศูนย์ค่ะ
อ๋อชัดเจนชัดเจนนะฮะ
จ้ะชัดเจนเนาะค่ะเนาะเบิก
เห็นบ่ท่านนี่
มันย้อนแสงนะครับ
ทรัพย์ฝันสองคืนซ้อนกันศูนย์อย่างเดียว
อันนี้ อาหารเขาบ่
วิ่งศูนย์อย่างเดียวพี่น้องงวดนี้
จัด ศูนย์สองขึ้นแล้วแต่บ่มั่นใจสิศูนย์หยังก็เลยศูนย์ห้าไปก่อนเพราะว่าศูนย์ให้ผู้ชาย
แต่ความฝันเบิกทรัพย์นี่คือฝันแม่นเนาะค่ะงวดหนึ่งสี่กับเข่าตรงๆเลย
เข้ามาสามงวดแล้วเด้
ค่ะเข่าสามงวด
แล้วก็เว้นงวดนึงแล้วก็มาเข้าอีกสองงวด
โอ้ค่ะ
เพราะหยังเบิกทรัพย์กำลังสิสร้าง
อืมปูเพิ่นเลยให้เนาะ
จ้าขอเพิ่นไปสร้างหม้องใหม่สิซื้อที่สร้างองค์ปู่องค์ย่าอยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี น่ะมาขอให้มันได้คือเบิกทรัพย์ได้จังซี้นะ
ค่ะ
ให้สายบุญหรือว่าคนที่กำลังลำบากสิบ่เก็บค่ามาขอเด้แล้วคือสิ
บ่บ่มีบ่มีค่าครูบ่มีหยังบ่ค่ะ
สิให้เพิ่นมาขอขอให้มันได้จั่งมาแก้คือครูอยู่นี่เป็นจั่งซี้ครูบาอาจารย์เพิ่นให้เฮ็ดมาจั่งซี้
ค่ะ อืม
ขอให้มันได้ก่อนแล้วค่อยมาแก้
ค่ะถ้าได้แล้วจังมาแก้เด้อพี่น้อง
สิค่ะ บ่แม่นว่าแก้เอาเงินก่อนจั่งจั่งได้เด้
ค่ะ
เออเอาเงินก่อนจั่งปล่อยเลขน่ะบ่แม่นให้มันถูกให้มันได้ก่อนค่อยมา
เบิกทรัพย์บ่มีเรี่ยไรเงินแม่นบ่ค่ะ
อืม คอยบ่บ่
ไม่มีครับผม
ได้ยินข่าวว่ามีเพจปลอมบ่ค่ะ
เบิก คันเบี้ยรายก็รวยนั่นตั่ว อันกลุ่มปลอม
กลุ่มบอม
กลุ่มปลอมเพจปลอมบ่ค่ะ
ว่าซั้น เอฟซี โทรมาบอกว่าเขาเก็บเงินสองเก้าเก้าเข้ากลุ่มป๊าดคือสิรวยแท้พี่น้องเบิกทรัพย์บ่ได้เก็บพอบาทในไลน์กลุ่มตั้งแต่เขาถือเลขก็ยังบ่เคยว่าสิไปถามเอาจักบาทเดะเดี๋ยวนี้แล้วแต่
บ่มีเสียเงินเนาะเขากลุ่ม
แล้วแต่เพิ่นสิฝากไหว้ปู่ไหว้ย่าเท่านั้น
น่ะเบิกทรัพย์บอกพี่บอกน้องบอก
ค่ะ
เอฟ ซี แน่ว่าไอ้เพจปลอมมันมี
โอ้เพจปลอมนี่หลายหลายแรงจนบอกบ่ไหวค่ะเบิ่งทางช่อง
ให้ระวัง
YouTube ก็ได้ง่ายดีเนาะค่ะเนาะตามช่องต่างๆมีหลายช่องอยู่มาเฮ็ดก็ได้ก็อยากให้ถูกผู้บอกนี่อยากให้ถูกพอแรงอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิดหนี้เบิดสินได้คันเฮ็ดได้ตามใจคิดนี่ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องมีโอกาสได้มาขอเนาะค่ะเนาะมาขอด้วยตัวเอง
ค่ะ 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 จ้า
คือจั่งอยู่บ้านเบิกทรัพย์นี่ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้แต่ว่าอั่นโทรบอกก่อนเข้ามาหลายบ่ได้มันบ่มีหม้องจอดรถ
เอฟซีอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์
แอดไลน์
แอดไลน์ตัวใดค่ะ หรือสอบถามไอ้เบิกทรัพย์ได้โดยตรงเด้อค่ะอย่าไปหลงเชื่อ
ปากกามา แอดไลน์มาได้
ปากกา
มิจฉาชีพนะคะ
ครับผมโทรโทรถามโดยตรงเลยนะฮะว่า
ถ้าบ่มั่นใจ อ่าโทรถามโดยตรง add ไลน์ก็ได้เนาะค่ะ
จ้า แต่ก็อยากให้ไลน์เขามาแหละ
เบอร์โทรเบอร์โทรก็ได้เบอร์โทรเลยก็ได้
เบอร์โทรมันบางทีมันก็รับไม่เวลาเราทำงานน่ะเรารับไม่ได้ไง ถ้า add ไลน์น่ะฝากข้อความไว้น่ะมันมันจะได้ตอบ
แอด ไม่ไม่มัน มันเป็นเบอร์ add ไลน์นะอันอันนั้นไลน์ไม่ได้
บ่ ได้บ่ได้บ่เข้าบ่
ไม่เข้าครับ มันเต็ม
เบอร์ได้โอปอบัด
อืม
เอฟ ซี ขอเขาไล่เต็มเบิดแล้ว
นี่นี่เอาเครื่องนี่โอปอเครื่องขาวนี่เอากดเบิ่งเบอร์ <laughs> อันมันออกเลขสองหนึ่งสี่น่ะเกียบเกียบมาอีกเลขสองหนึ่งสี่ อ่ะฝันว่าเอาอันเขาฝากเบอร์โทรให้เขาคันมีหยังให้โทรมาบอกเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ บาดเขาเลยบ่เอาเบอร์โทรน่ะบ่เอามันว่าเพราะว่าข่อยมีเบอร์โทรเจ้าแล้วว่าซั่น เกียบก็เลยบ่บอกเบอร์โทร
เบอร์เจ้าของยังจำไม่ได้นะฮะ
อืม
จำบ่ได้
เจ้าก็จำบ่ได้คือกัน
อืม
<laughs> ต้องกดเบิ่งคือกัน ค่ะผู้ใด
หลายเคียง
ผู้ใดบ่มั่นใจหรือว่าข้องใจบ่แน่ใจก็โทรสอบถามเบอร์นี้ได้
เบอร์เบอร์เก่าน่ะมันพังเด้อพี่น้อง โทรบ่ติดแล้วเบอร์เก่า ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแต่เบิ่งจั่งซี้ก็หลงแล้วนี่ แปดหกหนึ่งแปด สองหนึ่งสี่
อืมบอกไหมนะ โอ้มาเขียนใหม่ไหม
ได้อยู่
โอ้ย
ศูนย์หก ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
ค่ะ โทรสอบถามเบิกทรัพย์ได้นะคะ
เอาโชว์ทีนะครับผม
เบอร์หมานเพราะว่าเป็นเบอร์อันลงท้ายด้วยอัน หนึ่งสี่เนี่ยมันเป็นพญานาคโดยตรงก็เลยหมานเบอร์นี่นะ
อืม
อืม
เอาวังหนึงนี่ตัวนี้
อืม
ก็นี่ละฝันเครื่องนี่ละเอาเบอร์โทรให้เขานี่
บ่ โอ้
อ
ย
ข่อืยจำบ่ได้เบอร์ข่อยจำได้แต่ลงท้ายสองหนึ่งสี่ข่อยว่าเบอร์ผัว
ม
เออ
ข่อยพะนะ บ่ได้แท้เบอร์เจ้าของอ่ะนะ
หามา จ้านี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
add ไลน์เบอร์นี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ครับผม
เบิกทรัพย์บ่ได้เน้นหนึ่งสี่บ่หันนะเพราะว่าอันมันออกที่หาไปแล้วหาหนึ่งไปแล้ว
ผู้ใดบ่มั่นใจก็โทรถามได้เนาะค่ะ อืมบ่บ่บ่คิดว่าสิมาเนาะ
เลยบ่เน้น บ่ฝันที่ใดออกสิบสี่เลยแต่ว่าหันมันมันออกหาหนึ่งไปแล้วก็เลยคิดว่ามันต้องขึ้นแต้มหนึ่งสองสี่นะ
อืม ค่ะ
โอเค เอามื้อนี้
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์เนาะค่ะ
ไปเสี่ยงไว้ก่อนค่ะ
ตัวใดก็ค่ะเจ๊
ปิดแล้วปิดแล้ว
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าวิ่งศูนย์
อืม
วิ่งศูนย์ไว้ก่อนศูนย์สองมือแล้วจักสี่ศูนย์ยังงวดนี้ต้องมีศูนย์ค่ะวิ่งศูนย์ไว้ก่อน
สายวิ่งนี่คือวิ่งศูนย์ใช่ไหมครับ
คิดว่าจะมีศูนย์อีกเพราะว่าศูนย์สองขึ้นเพราะว่าอันนี้ขอน้ำเจ้าที่กับปูศรีสุโธย่าปทุมมา เดี๋ยวหลังแก้บนไปรุ่นว่าปูไหผีเพิ่นสิมาบอกตัวใดคันตรงกันกับฟาดบึ้มเลยค่ะ
นำเลยแมันบ่
นำเลยคันบ่ตรงแล้วเบิกทรัพย์สิพิจารณาไหม
<laughs>
มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ อย่าซื้อหลาย
ก็ใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่เป็นความฝันของเบิกทรัพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นความฝันค่ะ มื้อนี้ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมาน กดแชร์ก็ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะ
สาธุเอาใครแชร์คลิปนี้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนาะ
สา ธุค่ะค่ะ ผู้ใดแชร์คลิปนี้ได้เป็นเศรษฐีเด้อค่ะก็อย่าลืม
ให้รวยทุกคน
เออ
แชร์กันเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์ห้าให้รวยให้รวยให้รวย
<laughs> เอา ถือว่า
เอ
เอา
แบ่งแบ่ง
อสาธุสาธุ
รวยรวยรวย
ปันนะครับ
ค่ะ
อ่า